ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นไง ด้านหลังครูจ๋าประกอบไปด้วยรูปกราฟรูปใหญ่ๆเลย ถูกไหมคะ ความรู้ของน้องมสองมาฝากกันค่ะลูกนะคะ จากที่สอนมสองไปนะคะครูจ๋าว่าเรื่องนี้น่าจะก่อให้เกิดประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านกราฟสภาพการละลายได้ของสารนะไม่มากก็น้อย วันนี้เลยมีวิธีการอ่านแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะลูกนะคะ การอ่านกราฟสภาพการละลายได้ของสารค่ะ โดยเริ่มจากนะคะ วันนี้ครูจะมี สี่ ตัวมาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ โซเดียมไนเตรตเริ่มแรกเลย ตัวที่สองสีน้ำเงินค่ะ โพแทสเซียมไนเตรต สามค่ะ โพแทสเซียมคลอไรด์และ สี่ โซเดียมคลอไรด์กัน เหล่านี้เป็นเกลือที่ละลายน้ำนะคะลูก โดยค่ะ ในแนวนอนนั้นมันคืออุณหภูมิของน้ำนะคะ ส่วนในแนวตั้งนั้นเป็นสภาพการละลายได้ของสารแต่ละชนิดเนี้ยในน้ำหนึ่งร้อยกรัมค่ะนะคะ ไปดูตัวอย่างกันลูกนะคะ เราจะคิดยังไง ถ้าเจอแบบนี้ ตัวอย่างที่หนึ่ง อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส สารละลายโซเดียมไนเตรตละลายได้กี่กรัม ในน้ำ หนึ่งร้อย กรัม อ่า โจทย์ง่ายๆมาก่อนนะคะ เมื่อเจอแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องมาดูก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ โจทย์ตะกี้เขาถามถึงอะไรนะ โซเดียมไนเตรต ใช่ไหมลูก โซเดียมไนเตรต ยี่สิบ องศา เราก็ต้องไปดูโซเดียมไนเตรต ตัวสีดำ ตัวนี้เห็นไหมลูก โซเดียมไนเตรตนะ กราฟนี้ค่ะที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา เพราะฉะนั้นลากเส้นขึ้นไปจนชนอะไรคะลูก ชนเส้นกราฟของมัน จากนั้นลากไปฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่ามันเป็นกี่กรัมในน้ำ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เห็นไหมลูกกี่กรัมเอ่ย เลย แปดสิบ มาแล้วนิดนึงนะคะ อยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึง เก้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราอ่านค่าได้เป็นในน้ำ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ โซเดียมไนเตรตละลายได้ แปดสิบห้า กรัมนั่นเองค่ะ อ่า เป็นไงข้อแรกง่ายๆอะดิ ไปดูข้อสองต่อค่ะ ไม่รีรอ อุณหภูมิ หกสิบ องศาค่ะลูกเพิ่มไปนะ สารละลายโพแทสเซียมไนเตรตละลายได้กี่กรัม ในน้ำ หนึ่งร้อย กรัม ตัวเดิมหรือเปล่าโพแทสเซียมไนเตรตเปลี่ยนค่ะ มาดูโพแทสเซียมไนเตรตตัวนี้นะ อุณหภูมิเท่าไหร่นะ อุณหภูมิ หกสิบ องศา มาดูกันลูก หกสิบ องศาตัวนี้ลากขึ้นไปฟืบฉึบ อ่า ชนแล้วทำไม ชนแล้วฟืบไปต่อค่ะลูกนะคะ บางคนที่เท่าที่ครูจ๋าเห็นนะ บางคนน่ะหนูจะลากเลยจุดตัดตรงเนี้ยไม่ได้นะลูกไม่ได้นะ ต้องลากให้ชนค่ะ แล้วค่อยวิ่งมาที่ฝั่งนี้ จะเห็นเลยว่าคำตอบของเราปรากฏทันทีว่าที่ หกสิบ องศาโพแทสเซียมไนเตรตละลายน้ำได้กี่กรัมลูก หนึ่งร้อย กรัมจ้า ข้อสองยังเบบีอยู่ มาดูข้อสามอัปเกรดค่ะลูก ถ้าละลายโพแทสเซียมคลอไรด์อยู่ตรงไหนคะโพแทสเซียมคลอไรด์ตัวนี้นะลูกกราฟสีแดงนี่ค่ะนะคะหกสิบกรัมในน้ำหนึ่งร้อยกรัมค่ะที่อุณหภูมิแปดสิบองศาเซลเซียสอ่าเริ่มมีตัวแปรเยอะขึ้นนะคะโพแทสเซียมคลอไรด์ของเราจะละลายหมดหรือไม่อ่ะมาดูสิคะเขาหมดไหมเริ่มจากอะไรลูกครูจ๋าแนะนำนะให้ไปดูที่อุณหภูมิค่ะลูกนะคะดังนั้นเริ่มจากอุณหภูมิแปดสิบองศาอยู่ตรงนี้ ลากเส้นขึ้นไปชนเส้นกราฟที่เราต้องการจะอ่านค่าในที่นี้คือโพแทสเซียมคลอไรด์เห็นไหมครูจ๋าลากฟืบขึ้นมาปึ๊บ จากนั้นลากจากขวาไปซ้ายฟาบนะ แล้วก็อ่านค่าได้เลยอยู่ระหว่างอะไรคะสี่สิบไปห้าสิบนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะโพแทสเซียมคลอไรด์ของเรานะคะที่อุณหภูมิแปดสิบองศาละลายได้เท่าไหร่ลูกห้าสิบกรัมค่ะนะคะตัวนี้นะอยู่ระหว่างสี่สิบถึงหกสิบกึ่งกลางพอดีเลยเนาะนะคะห้าสิบกรัมค่ะลูกที่แปดสิบองศานะคะถามว่า ละลายหมดหรือไม่หมดไหมต้องมาดูเรามีกี่กรัมเรามีหกสิบกรัมแต่ละลายได้กี่กรัมเองห้าสิบกรัมเองเท่านั้นนะที่เขาละลายได้เห็นไหมลูกดังนั้นเรามีหกสิบละลายหมดไหมล่ะ ไม่หมดไม่หมดแล้วเป็นยังไงมันก็ตกตะกอนไงเวลาหนูทดลองเห็นไหมคะลูกนะคะมันก็จะมีตะกอนถามว่าตะกอนเกิดขึ้นทั้งหมดเท่าไหร่ก็เอาหกสิบค่ะลบห้าสิบตะกอนก็จะเกิดขึ้นสิบกรัมนั่นเองเป็นส่วนที่ไม่ละลายนั่นเองจ้า ข้อสี่ค่ะเอ๊ะสีแดงมาได้ยังไง <laughs> ลืมอีกแน่เลยคุณจ๋าทุกคลิปเลยอะอ่ะข้อสี่นะคะลูกถ้าละลายโพแทสเซียมไนเตรตอยู่ตรงไหนลูกเส้นสีฟ้านะสี่สิบกรัมค่ะในน้ำห้าสิบกรัมที่อุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียสแล้วลดอุณหภูมิลงเหลือสี่สิบองศาเซลเซียสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คิดดูสิโจทย์มสองนะคะคิดกี่ขั้นมาดูกัน จะต้องค่อยๆเรียบเรียงค่ะลูกเริ่มจากอะไรคะครูจ๋าบอกว่าให้ดูที่อุณหภูมิค่ะอุณหภูมิแรกนะคะหกสิบองศาลากเส้นขึ้นไปฟึบอ่าลากจาก ขวาไปซ้ายค่ะเพื่อที่จะดูว่าที่หกสิบองศานั้นมันละลายได้กี่กรัมคะลูกตอบครูจ๋าหน่อยหนึ่งร้อยกรัมนะคะก็คือในน้ำหนึ่งร้อยกรัมเอ๊ะครูจ๋าคะครูจ๋าคะน้ำหนึ่งร้อยกรัมมาจากไหนรู้ได้อย่างไรหนูดูจากฝั่งนี้ลูกเห็นไหมเขาบอกว่าสภาพการละลายได้ของสารเนี่ยจะเป็นกรัมในน้ำหนึ่งร้อยกรัมแสดงว่าตัวนี้ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบปริมาณสารที่ละลายได้มันละลายได้ในน้ำหนึ่งร้อยกรัมนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะโพแทสเซียมไนเตรตของเราจึงละลายได้หนึ่งร้อยกรัม ในน้ำหนึ่งร้อยกรัมนะคะอ่ายังไม่หมดสิเขาบอกว่าแล้วถ้าน้ำห้าสิบกรัมล่ะ จะละลายได้เท่าไหร่เรามาคิดดูนะคะ คิดในใจก็ได้ครึ่งครึ่งถูกไหมแต่อันนี้ครูจ๋าพาคิดแบบเทียบนะหนึ่งร้อยกรัมค่ะโพแทสเซียมไนเตรตละลายได้หนึ่งร้อยกรัมถ้าน้ำห้าสิบกรัมเขาจะละลายได้เท่าไหร่คูณทะแยงค่ะมันทะแยงมุมกันอยู่แล้วหารตรงดังนั้นมันก็จะได้เป็นห้าสิบคูณหนึ่งร้อยตัวนี้นะนะคะและหารด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวนี้คือฝั่งนี้ค่ะลูกนะคะอ่าศูนย์ตัดศูนย์ค่ะนะคะหนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยเหลือคำตอบเป็นห้าสิบหมายความว่าที่อุณหภูมิหกสิบองศาค่ะโพแทสเซียมไนเตรตละลายได้ห้าสิบกรัม เพิ่งเริ่มลูกเพิ่งเริ่มนะคะเขาบอกว่าอ๋อที่หกสิบรู้แล้วใช่ไหมลดอุณหภูมิลงสิลดลงมาที่เท่าไหร่คะสี่สิบองศาเซลเซียสไปดูกันว่าเมื่อเราลดลงมาสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะมันจะเป็นเท่าไหร่มาจี้ที่สี่สิบองศาค่ะลากขึ้นไปสิคะลูกอ่าลากไปชนค่ะนะคะเราก็จะเห็นว่าที่สี่สิบองศานะนะคะมันละลายได้เพียงแค่เท่าไหร่ลูกหกสิบกรัมเท่านั้นเองในน้ำหนึ่งร้อยกรัม โอเคไหมเอาใหม่สี่สิบลากขึ้นไปชนลากไปหาจะเห็นว่าที่อุณหภูมิสี่สิบองศาละลายได้หกสิบกรัมยังค่ะเขาบอกว่าในน้ำเท่าไหร่ลูกในน้ำห้าสิบกรัมนะคะจะละลายได้เท่าไหร่คะคิดเหมือนเดิมค่ะลูกนะคะห้าสิบคูณหกสิบส่วนหนึ่งร้อยนะคะศูนย์ตัดศูนย์ค่ะศูนย์ตัดศูนย์นะคะห้า หกเป็นสามสิบค่ะนะคะหมายความว่าในน้ำห้าสิบกรัมเนี่ยมันจะละลายได้เพียงสามสิบกรัมหรือคิดในใจก็ได้ลูกนะคะน้ำเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยละลายได้หกสิบน้ำห้าสิบก็คือครึ่งหนึ่งก็คือละลายได้แค่สามสิบกรัมเห็นปะนะคะทีนี้ทำยังไงต่อดีครูจ๋าคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเรามาคิดตรงนี้ลูกนะคะอุณหภูมิสี่สิบก็คือพอลดอุณหภูมิลงมาแล้วฟึบเนี่ยนะคะมันละลายได้สามสิบกรัมแต่เรามีสารจริงอยู่เท่าไหร่คะลูกเรามีสารจริงอยู่สี่สิบกรัมฝั่งนี้คือจริงนะสี่สิบละลายได้เพียงแค่สามสิบเพราะฉะนั้นละลายหมดไหมลูกไม่หมดนะคะเมื่อละลายไม่หมดก็ตกตะกอนตกมาเท่าไหร่คิดเหมือนเดิมนะคะสี่สิบลบสามสิบเหลือสิบกรัมนั่นเองนะคะโอเคค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะครูจ๋าพามาดูสี่ตัวอย่างสี่ข้อนะคะของน้องมสองค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมีของน้องมสองต่อจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาเอาใจช่วยเอากำลังใจช่วยกันด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ